สวัสดีค่ะ Tuniez83 นะคะ มาพบกันในรูปแบบวิดีโออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแบบ แห้งๆหน้า ไม่มีอะไรเลยนะคะ วันนี้ก็มาทำวิดีโอให้ชมกันค่ะ เป็น request ที่เร่งด่วนมากเมื่อกี้นะคะ ก็มีน้องบอกว่าอยากดูก่อนเลยเป็น before นะคะ ว่าตอนนี้ที่จัดมันเป็นยังไงสภาพยังไงบ้าง ขออนุญาตเปิดเพลงไปด้วยระหว่าง พอดีว่าทำงานก็ต้องเปิดเพลงฟังไปนะคะ ก็ แนวโอเปร่าเอ้ยแนว classical นะคะ ก็ เดี๋ยวพาชมเล็กๆน้อยๆก่อนละกันเป็น น้ำจิ้มย่อยๆ part หนึ่งนะคะ เพราะว่า เห็นบอกว่าอยากเห็น before แล้วก็ after ก็จริงๆมันก็จัดไปได้นิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ยังไม่ได้จัดนะคะ ก็จะวางกองๆรวมๆกันไปก่อน อารมณ์ว่าเดี๋ยวเรานึกได้ว่ามันอยู่หมวดหมู่ไหนเราค่อยมาหยิบแล้วก็ไปวางใส่ของเขาของแต่ละหมวดไปนะคะ ก็อันนี้เป็นถุงขยะที่เราต้องเดินหลบมันนิดนึง ก็จะมีพวกเนี้ยค่ะกำลังจัดว่า เอ๊ะ ตรงนี้จะเป็นโซนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น blush on แป้ง หรืออันนี้เป็นรองพื้น มีพวก eyeshadow palette นะคะ พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะจัด จริงๆก็ ถามว่าเยอะมากไหม มันก็พอสมควร แต่ว่าในภาพที่เห็น ในนั้นนะคะ ในภาพนั้น อาจจะดูเยอะเพราะมันถ่ายสะท้อนกระจก มันก็เลยแบบอาจจะดูอลังการมากอะไรเงี้ย ก็จะมี อีกกองหนึ่งที่ยังต้องจัดหมวดหมู่อีกนะคะ มีผ้าแขวนไว้เพื่อเช็ดพวกฝุ่นหรืออะไรเงี้ยนิดนึง แล้วก็จริงๆยังมีอีกเยอะเลยเนาะตรงนู้น ชึ่งๆนะคะ ที่ยังไม่ได้จัด ก็เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ฟึบ หนีค่ะ เป็นมุมนี้ มุม ที่เป็น แว่นตา แล้วด้านล่างก็จะเป็นหมวกนะคะ เห็นตูนไหม นี่ค่ะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้ ที่เมื่อเช้าจัดไปแล้ว หมวกก็มันก็คือแขวนๆได้บ้าง แล้วก็ยัดๆได้ คือห้องมันไม่ได้ ห้องตูนคือไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็เลย ต้อง จัดหมวดแล้วก็สุ่มๆของนิดนึง แล้วก็จริงๆตรงนี้เราต้องการให้มันเป็น มีเก้าอี้บังอยู่ เราต้องการให้มันเป็นโซนของการทำงาน แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า มิกกี้เมาส์เยอะมาก อันนี้คือเอาออกไปประมาณหลายแอบเห็นตรงนั้น นั่นคือโซนหูฟังค่ะ แต่ยังไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน เพราะว่า สายมันเกะกะเละเทะมาก เดี๋ยวค่อยๆหาวิธีการดูแลมันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พูดถึงอะไรลืม อ๋อ มิกกี้เมาส์เยอะมาก ก็อันนี้คือโยนย้ายไปห้องอื่นก่อน ห้องเก็บของก่อนนะคะ ประมาณ หลายร้อยตัวแหละ เดี๋ยว พอห้องที่คุณพ่อทำเสร็จ สตูดิโอใหม่ที่เพิ่งโพสไป ทำเสร็จปุ๊บ ก็จะย้ายมิกกี้เมาส์ย้ายของ ต่างๆไป อยู่ห้องนั้น เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีกันกับตรงนั้นด้วย ก็หมดแล้วเนาะสำหรับการ preview part หนึ่งนะคะ ของการจัด ของเล่นของตัวนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้บ๊ายบายครับ